สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับสู่ช่อง AnswerTarot นะครับ คุณอยากรู้ไพ่อยากตอบนะครับ สวัสดีทุกคนที่ได้มารับชมรับฟังกันเสมอนะครับ วันนี้เราอ่านไพ่จากนอกสถานที่นะครับ วันนี้ใช้พื้นที่ของวรากรนะครับรีสอร์ทอัมพวานะครับในการอ่านไพ่เนาะ อ่าพอดีมาถ่ายทำพามูนะครับอ่ะ ทุกวันอาทิตย์นะครับ เราจะมาทำพิกคลิปนะครับ Pick a Card เลือกคุณ หมายความว่าถ้าคลิปนี้เด้งไปหน้าฟีดคุณและพลังงานดึงดูดให้คุณกดและอยากเข้ามาฟังเนี่ยแสดงว่าคลิปนี้เลือกคุณให้มาฟังหัวข้อนี้นะครับ แต่หัวข้อในวันนี้เราเองเราก็ไม่รู้ว่าเป็นหัวข้ออะไร หัวข้อที่อยู่ในหีบสมบัติตรงหน้าคุณตรงนี้ เราเปิดให้โหวตนะครับในชุมชน YouTube นะชุมชน YouTube อยู่ตรงไหนนะครับใต้คลิปนะ มีปุ่ม Super Thanks ปุ่มอะไรต่างๆนานาข้างล่างเนี่ยครับเลื่อนเลื่อนไปทางขวาจะมีปุ่มคำว่าชุมชนอะไรบางอย่างนะครับลองเลื่อนเลื่อนดูนะเราไม่แน่ใจนะครับพอกดเข้าไปปุ๊บในชุมชนเนี่ยจะมีโพสต์โพสต์หนึ่งที่เราเขียนว่า ร่วมโหวตหัวข้อ Pick a Deck Pick a Card กันอะไรแบบนี้ครับก็จะมีคนมาโหวตหัวข้อมามามาเสนอหัวข้อไว้ใต้ใต้ใต้คอมเมนต์นั้นนะครับใต้โพสต์นั้น แล้วผมก็จะทำมาเป็นฉลาก มาจับทุกวันอาทิตย์มานั่งอ่านกันนะครับอ่ะ หัวข้อในวันนี้จะเป็นเรื่องราวอะไรเป็นหัวข้ออะไรมาดูกันครับ หัวข้อในวันนี้นะครับ คุณมีอะไรต้องแก้ไขในความสัมพันธ์ที่ดีต่อไปโอเคคุณมีอะไรที่ต้องแก้ไข เพื่อความสัมพันธ์ที่ดีต่อไปโอเคอ่ะไม่รู้ว่า ไพ่กำลังจะแนะนำคุณนะครับคนที่เข้ามาฟังว่าคุณมีความมีอะไรที่ต้องแก้ไขในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เพื่อจะดีความสัมพันธ์ที่ดีได้ต่อไปนะครับโอเคดูได้ทุกสถานะนะครับจะโสดไม่โสดนะครับหรือว่าไม่มีใครเลยก็ได้นะครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวไพ่จะบอกเองนะอ่ะเดี๋ยวเราจะให้เลือกจากการ์ดสามกองนะครับเป็นสำหรับไพ่ The Hermit อันนี้ที่เป็นการ์ดข้อความนะครับอ่ะกองแรกสามใบนะครับ นะครับใบที่สอง โอเคชาวกองที่หนึ่งนะครับมาชาวกองที่สอง ชาวกองที่สามครับ โอเค ต่อไปจะเป็นไพ่จากสำรับตีโลกานะครับอ่ะ ขอสำรับละหนึ่งใบนะครับเป็นไพ่ประจำตัวตนกองของคุณนะ เลือกจากกองที่คุณชอบเลยครับแล้วเรามานั่งอ่านความทำนายกันมา อ่ะกองแรกนะครับ เลือกจากรูปภาพที่ชอบนะ กองที่สองครับ กองที่สาม โอเคอ่ะ โอเค เลือกจากกองไพ่นะครับที่คุณชอบรูปภาพได้เลยเชิญครับ สวัสดีครับคนที่เลือกไพ่กองแรกนะครับกองแรกคนที่เลือกไพ่นะจากไพ่ใบแรกที่คุณเลือกนะครับ คุณเลือกได้ไพ่นรสิงห์อวตารนะครับไพ่ใบนี้นะเป็นไพ่ของนรสิงห์อวตารนะครับหมายเลขเจ็ดสิบเอ็ดนะครับ ความหมายของไพ่ใบที่คุณเลือกเนี่ยนะครับก็คือสิ่งที่แนะนำจากไพ่ใบนี้นะ ให้คุณเนี่ยจงมีสติฝึกใจให้เกิดความเยือกเย็นเพื่อกำจัดอารมณ์ขุ่นมัวในตัวตนของคุณนะครับกับคำแนะนำแรกของไพ่ใบนี้นะครับ ดังนั้นไพ่ใบนี้ตัวตนของคุณนะ คุณเป็นคนที่เวลามีอารมณ์โกรธเนี่ยคุณจะเป็นคนเกรี้ยวกราดชอบบังคับให้อีกฝ่ายยอมจำนนชอบเอาชนะนะครับคุณเนี่ยจะต้องมีวิธีจัดการเรื่องนี้ของคุณเองถ้าคุณอยากเป็นคนที่น่ารักในความสัมพันธ์ก็คืออย่าเอาชนะใครเพราะในความสัมพันธ์ไม่มีใครแพ้ไม่มีใครชนะมีแต่คนที่เจ็บปวดทั้งสองฝ่ายกับไพ่ใบนี้นะครับดังนั้นอารมณ์รุนแรงจะไม่ดีกับความสัมพันธ์ของคุณเองคนกองนี้มีคนที่เกิดวันอาทิตย์ได้ วันอังคารได้วันเสาร์ได้นะครับ อ่ะหรือไม่ไม่จำเป็นจะต้องเป็นวันนะแต่ว่าหลักๆแล้วเป็นพลังงานของคนวันเหล่านี้นะครับแต่ไม่จำเป็นต้องเป็นคุณก็ได้นะครับไม่ตรงก็ได้นะวันนะครับไม่เป็นไรอ่ะ มาดูกันว่าไพ่ทาโร่นะครับไลเซียสำหรับนี้นะครับมีอะไรแนะนำคุณอีกถ้าคุณอยากจะเป็นคนที่มีความรักที่สมบูรณ์นะครับแล้วก็เป็นคนที่ น่ารัก อืมเป็นคนที่น่ารักในความสัมพันธ์ไม่ว่าใครถ้าเข้ามาหาคุณก็แล้วแต่คุณต้องเป็นคนแบบไหนหรือทำยังไงที่จะให้ความสัมพันธ์ที่คุณมีอยู่ มีความสุขมากขึ้น ห้าเหรียญ Queen of Pentacles สี่เหรียญ อย่างนี้นะครับไพ่ชัดมากๆคนกองนี้อย่าเอาเปรียบใครในความสัมพันธ์ อย่าเอาเปรียบใครแคร์ใจเขาแคร์ใจเราโดยเฉพาะเรื่องของการเงินนะครับอย่าเบียดอย่าอย่าอย่าให้คนที่เข้ามาหาคุณต้องรู้สึกว่าเขาต้องดูแลและเปย์คุณต้องใส่ใจคุณมากมายคุณจงเป็นคนที่ดูแลตัวเองได้ไม่ต้องแบบให้ใครมาเปย์หรือให้อะไรคุณน่ะจงเป็นคนที่เห็นใจเขาในเรื่องของการเงินด้วยนะครับ เวลาไปกินข้าวไปอะไรก็แล้วแต่เนี่ย คนคนละครึ่ง คนละครึ่งหารครึ่งหรือทำให้เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนแฟร์ๆจะดีกับคุณมากๆคนกองนี้เห็นบ้านหนึ่งเหรียญขึ้นนะ มันแปลว่าความสัมพันธ์ของคุณนะถ้าคุณอยากเป็นคนที่น่ารักในความสัมพันธ์เนี่ยจะต้องเป็นคนที่เห็นอกเห็นใจเขาจะต้องเป็นคนที่รู้ว่าถ้าเขามีปัญหาแบบนี้เขาเจอเรื่องนี้อยู่เนี่ยคุณควรวางตัวยังไงเขารู้สึกว่ามันไม่ลำบากที่จะมีคุณอยู่ด้วยเราเปิดเพิ่มเติมนะ ห้าเหรียญขยายกับเด็กถือเหรียญเนี่ยความสัมพันธ์ของคุณน่ะ <coughs> อย่ามองแค่เรื่องผลประโยชน์ของกันและกันมองคือผลประโยชน์เดียวที่มองได้นะคือผลประโยชน์ทางหัวใจก็คือ ถ้าสมมติคุณอยากให้เขามองคุณดีคุณอยากให้เขามีความรู้สึกที่ดีต่อคุณคุณก็ต้องเอาใจของเขามาใส่ใจคุณเยอะๆ คุณเนี่ยเห็นไหมสามเหรียญกับ Queen of Pentacles เนี่ยคุณต้องอยู่ในปัญหากับเขาทุกๆปัญหาที่เขาเจอเพื่อเป็นคนที่เขาจะรู้ว่าไม่ว่าเขาพบเจออุปสรรคปัญหาในชีวิตในทิศทางไหนก็แล้วแต่ยังมีคุณอยู่ตรงนี้เสมอและมันจะดีต่อคุณเองนะครับสามเหรียญกับ Queen of Pentacles เนี่ยจงทำตัวเองให้เขาเป็นจงทำตัวเองให้เขารู้สึกว่าเวลามีปัญหาฉันอยากได้คำแนะนำจากเธอจังเลยจากคุณจังเลยเวลามีปัญหาทำไมต้องนึกถึงคุณล่ะทำไมมีปัญหาแล้วแบบเอ๊ะทำไมทำไมเราถึงพูดว่าเขามีปัญหาเยอะๆเพราะว่า เรากำลังแนะนำว่าทำยังไงให้ความสัมพันธ์เนี้ยหรือคุณเป็นคนที่น่ารักในความสัมพันธ์คือใครก็แล้วแต่ที่ คุณ <coughs> ลองนึกถึงตัวเองนะเวลามีปัญหาเนี่ย คุณจะนึกถึงใคร แสดงว่าคนที่คุณนึกถึงเวลาคุณมีปัญหาจะต้องเป็นคนที่คุณไว้ใจได้เชื่อใจได้และเป็นคนที่คุณรู้ว่าเขารักคุณจริงๆถูกไหมครับดังนั้นจงเป็นคนที่ให้เขานึกถึงคุณในวันที่เขามีปัญหา เพราะแสดงว่าคุณเป็นคนที่มีผลต่อความรู้สึกเขาที่สุด แล้วคุณคำพูดของคุณหรือการกระทำของคุณมีผลต่อความรู้สึกเขามากด้วย เก้าไม้กับสี่เหรียญอย่าลังเลที่จะช่วยเหลือเขาในความลำบากที่เขาพบเจออย่าลังเลที่จะ support เขา ในเรื่องที่เขาพบเจอแบบทุกเรื่องนะครับโดยเฉพาะเรื่องการเงินก็ได้นะครับมีไพ่เงินขึ้นเยอะ จงเป็นคนที่มีตัวมีหัวใจ ในทุกเรื่องแล้วก็ The Wheel กับไพ่ Queen of Swords เนี่ยอย่าใช้เวลาอย่าใช้เวลาเป็นตัวกำหนดความสัมพันธ์อย่าใช้เวลาให้นานกว่านี้ก่อนท่านถึงจะจริงจังให้นานกว่านี้ก่อนท่านถึงจะช่วยเหลือจงเป็นคนที่ที่น่ารักตั้งแต่วันแรกที่พบเจอกันจนวันสุดท้ายที่จากกัน นะจงเป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลายกับความน่ารักในตัวเอง สองไม้กับ Ace of Wands Ace of Pentacles เนี่ยอยากได้อะไรอยากทำอะไรสื่อสารออกไปแบบชัดเจน อย่าปิด อย่ากัน อย่า อย่าให้เขาคิดเอง เราไม่พูดเดี๋ยวให้เขาคิดเองได้ อย่างเงี้ยไม่น่ารัก อยากได้อะไรอยากทำอะไรหรืออยากช่วยอะไรเขาใช้คำพูดการกระทำชัดเจนไปเลยจะดีที่สุดกับคนกองนี้นะครับ ขออีกห้าใบ Justice การแสดงออกทั้งภายในและภายนอกควรเหมือนกัน ถ้าคุณรู้สึกภายในเป็นแบบไหนก็แสดงออกแบบนั้น ไม่ใช่แบบ ไม่อยากกินข้าวมื้อนี้ อะไรก็ได้ แต่ในใจคือ อยากกินอันนี้มากไม่ได้นะครับ แสดงให้มันเท่ากันระหว่างภายในกับภายนอก ข้างในรู้สึกว่าอยากทำสิ่งนี้ก็ทำสิ่งนี้ ข้างในไม่อยากทำสิ่งนี้ก็บอกว่าไม่อยากทำสิ่งนี้ แต่ตรงมีคำพูดที่ทำให้เขารู้สึกถึงความน่ารัก ไม่ใช่ไม่ทำไม่เอาแบบนี้ไม่น่ารักนะครับ มันไม่ work นะ โอเค Page of Wands แล้วเป็นตัวเองที่สุด จงเป็นตัวเองที่สุดคำแนะนำต่างๆนานาที่เราแนะนำมาเนี่ย ถ้ามันเป็นมันมันคุณไม่สามารถเป็นแบบนั้นได้ ก็อย่าฝืน จงเป็นตัวเองที่สุดในรูปแบบของตัวเองเดทแต่เปลี่ยนสิ่งที่จะกระทบต่อคนอื่นเห็นไหมไพ่ขึ้นชัด เป็นตัวเองในสิ่งที่น่ารัก แล้วเปลี่ยนตัวเองที่ที่ ที่มันจะกระทบต่อคนที่อยู่ด้วยกับเรา ถามว่าอาจารย์คะอาจารย์ครับทำไมผมต้องเปลี่ยนล่ะ คืออย่างนี้ <coughs> มนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐ พุทธเจ้าใช้คำว่ามนุษย์เป็นสัตว์ประเสริฐที่สามารถเรียนรู้และเปลี่ยนแปลงได้ มันมีวิชามากมายที่คุณจะเปลี่ยนแปลงได้ทำไมคุณถึงเข้าหาผู้ใหญ่หรือคนที่มีผลต่อการทำงานของคุณคุณถึงเป็นอีกคนหนึ่งได้ล่ะกับคนรักอ่ะ คุณก็อยากให้คนคนนี้อยู่คุณตลอดชีวิตไม่ใช่เหรอ ถ้าคุณอยากให้คนคนนี้อยู่คุณตลอดชีวิต คุณก็ต้องเปลี่ยนบางอย่างที่ที่ไปทำลายเขาให้ได้เหมือนกัน ถูกไหมครับอ่ะอีกสองใบ The Star แล้วจงมีความหวังเสมอกับความสัมพันธ์ มีความหวังเสมอแม้วันที่ในมีการ <coughs> คืออย่างนี้ ความสัมพันธ์เนี่ย <coughs> โทษที คืออย่างนี้ความสัมพันธ์น่ะมันมันจะราบมันมันจะไม่ราบรื่น แต่ทุกครั้งที่มีปัญหาให้รีบจบ ก้าวดาบทุกครั้งที่มีความเครียดให้รีบจบด้วยตัวเองก่อน อย่าอย่ามีพลังงานของความเครียดแล้วไปพูดไปสื่อสารไปแสดงออกนะครับ จงจงจงเคลียร์พลังงานตัวเองให้มันรู้สึกว่าโอเคฉันพร้อมคุยฉันพร้อมเคลียร์แล้วค่อยคุยกัน ไม่งั้นถ้าเกิดคุณคุยคุยคุณคุย คุณจัดการในเวลาที่คุณเครียดมากๆ มันจะมีการจบมากกว่าการสร้าง นะโอเคอ่ะมาดูไพ่ The Hermit กันนะครับ มีคำพูดใดที่บอกได้นะ ใบแรกเลย wonderful advice นะครับคำแนะนำที่ดีที่สุดเราบอกคุณไปแล้วนะ Happiness is my priority นะครับ จงท่องไว้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มีการเปลี่ยนแปลงมันเกิดจากความสุขของคุณเป็นที่ตั้งก่อนนะครับ เอาความสุขของตัวเองที่เป็นที่ตั้ง เมื่อคนคนนี้เป็นความสุขของคุณ คุณจะเปลี่ยนหรือคุณจะปรับเปลี่ยนแบบไม่ได้ทุกข์มาก เพราะความสุขของคุณจะเป็น priority หลักของคุณ You have so many choice option and option โอเค คุณมีตัวเลือกมี option มากมายนะครับ ในความสุขของคุณในคำแนะนำของคุณณตรงนี้นะ เลือกหยิบจับสิ่งที่ปรับกับคุณได้ และจะมีความสุขในความสัมพันธ์ของคุณไม่ว่าจะมีหรือไม่มีในตอนนี้นะครับ โอเค พลังงานประมาณนี้ครับสำหรับใครนะครับที่ชอบการอ่านไพ่ของผมนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ อย่าลืมกดปุ่มขอบคุณ กดปุ่ม Super Thanks เป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ชาวกองที่สองนะครับ คนเลือกไพ่หมายเลขห้าสิบหกนะครับ หรือพระนารายณ์บรรทมสินธุ์นะครับ ไพ่ใบนี้นะครับ เป็นคำแนะนำก็คือ ถ้าคุณอยากเป็นคนที่มีความรักที่ดีมากขึ้น ไพ่บอกว่าให้คุณพักผ่อนดูแลเอาใจใส่ร่างกายและจิตใจให้ได้ฟื้นฟู <coughs> ถ้าไพ่ขึ้นแบบนี้เรามองว่าคนกองนี้น่าจะมีความรักความสัมพันธ์ที่มีปัญหามา จงฟื้นฟูจิตใจร่างกายตัวเอง รักรักในร่างกายตัวเอง รักรูปร่างหน้าตารักจิตใจของตัวเอง คุณจะรักแต่ภายนอกไม่ได้ คุณต้องรักภายในของตัวเองด้วย เมื่อคุณรักภายในของตัวเองแล้วเนี่ย เดี๋ยวมันจะมีการ เดี๋ยวมันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดี ถ้าคุณอยากเป็นคนรักที่ที่ดีในในอนาคตได้ หรือมีความสัมพันธ์ที่ดีได้ คุณต้องเป็นความสัมพันธ์ที่มีความซื่อสัตย์ไพ่แบบนี้นะ มีความซื่อสัตย์เอาใจใส่ซึ่งกันและกัน มีการฟื้นฟูจิตใจซึ่งกันและกัน เห็นไพ่ใบนี้ไหมนะครับ อีกคนง่วง อีกคนก็เป็นเหมือนที่พักให้นะ และจะเป็นที่ และจะเป็นความรักที่น่ารักเองนะครับ แล้วก็คนกองนี้นะ กับความรักความสัมพันธ์คุณขอพรกับองค์พญานาคหรือพระนารายณ์ได้นะครับ โอเค อ่ะ มาดูกันว่าไพ่ทาโร่แนะนำอะไรคุณนะ มา ถ้าคนชาวกองที่สองอยากมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น อยากเป็นคนที่น่ารักในความสัมพันธ์ ขอคำแนะนำให้กับชาวกองที่สองครับ โอเค เจ็ดไม้ ความรักทุกความรักนะครับ ไม่มีความรักไหนที่ไม่ต้องพยายาม ความรักของคุณก็ต้องพยายามเช่นกัน เจ็ดไม้นะ Queen of Pentacles นะครับ จงเป็นความรักที่พยายามพร้อมกัน จงเป็นความรักที่พยายามสู้ไปด้วยกัน สู้สร้างตัวสร้างความมั่นคงไปด้วยกันระหว่างคุณกับเขา แล้วคุณจะเป็นคนที่น่ารัก ไม่ว่าจะเจอเนี่ย The Tower ถ้ามีเหตุเข้ามาให้ต้องกระทบต้องกระทบประสบพบเจอเป็นการทะเลาะเบาะแว้งแบบที่คุณไม่ได้คาดฝันระหว่างคุณกับเขาเนี่ย คุณจะต้องจัดการแล้วก็ต้องนิ่งกับปัญหานั้น แล้วก็ต้องแก้ไขกับปัญหาที่พบเจอให้ได้นะครับ ดังนั้นถ้าคุณถามว่าทำไมอาจารย์อาจารย์อ่านถึงปัญหาล่ะ เพราะว่าคำแนะนำตรงนี้มันเป็นคำแนะนำอยากมีความรักความสัมพันธ์ที่ดีไม่ว่าจะรูปแบบไหนที่เข้ามา อันดับแรกนะครับ ความรักทุกความรักไม่มีความรักไหนที่ไม่มีปัญหา The Tower กับ The Moon บางสิ่งที่ไม่เคยเป็นปัญหาเลยกับคุณก็อาจจะกลับไปเป็นปัญหาได้ตอนคุณมีความสัมพันธ์ ดังนั้นทุกความสัมพันธ์มีปัญหาทั้งหมดนะ สี่ดาบกับไพ่เจ็ดไม้เนี่ย เมื่อความสัมพันธ์ของคุณมีปัญหา แล้วคุณรู้สึกว่าคุณแก้ไขไม่ได้ ใช้ระยะห่าง ใช้ระยะห่างระหว่างกันและกันให้คิดให้ทบทวน ให้รู้สึกว่าถ้าไม่มีกันและกันอยู่ยังอยู่ได้ไหมให้ให้ความโกรธความแค้นหรือความอึดอัดขัดใจมันหายไปแล้วค่อยมานั่งคุยกัน นะครับเนี่ยเห็นไหม เราบอกว่าพอให้ความอึดอัดคับใจมันเพิ่งหายไปแล้วค่อยมานั่งคุยกันเนี่ย มันเป็นไพ่ของคิงกับควีนขึ้นคู่กันเลยเห็นไหมครับ พอคุณสบายใจแล้วทั้งคู่อ่ะค่อยกลับมาพูดคุยกันมันจะเป็นภาษาดอกไม้หรือภาษาที่คุยในทางเดียวกันมันจะพร้อมรับฟังบทเรียนในในในฝั่งของคุณและฝั่งของเขาดังนั้นกับความสัมพันธ์คนกองนี้ที่แนะนำได้ก็คือเจ็ดไม้กับสี่ดาบก็คือเวลารู้สึกพยายามรู้สึกเหนื่อยให้ใช้ระยะเวลาในการห่างให้มี separation เข้าไปถ้าห่างแบบถ้ากูห่างแล้วเขาหายไปก็ใช้การห่างแบบที่ว่าห่างให้รู้ว่ามีแต่ไม่ได้ใกล้ชิดมากเพราะระยะห่างในความสัมพันธ์ของคุณกับเขามีผลต่อความสัมพันธ์คนกองนี้นะครับพอมีการห่างกันมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นเห็นไหม The Tower กับไพ่ Temperance พอห่างปุ๊บมาทำให้คุณมันจะทำให้เขารู้ว่าเออสิ่งที่เขาทำไปคุณจะรู้สึกแบบไหนและสิ่งที่คุณทำไปเขารู้สึกแบบไหนมันคือ ความห่างของคนทั้งคู่มันทำให้คิดได้ได้ทบทวนนะมันคือการได้พักตามไพ่ที่คุณเลือกเลยอะ คือการได้พักใจกับตัวเองพักจิตใจพักความรู้สึกพักร่างกายกับตัวเองมันจะทำให้ คนหรือบุคคลคนหนึ่งอะได้ทบทวนว่าชีวิตของเขาเนี่ยเขาทำร้ายความร้ายความรู้สึกอะไรของใครไปไหมตัวคุณเองคุณก็จะทบทวนว่าคุณทำงานในความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเป็นแบบไหนดังนั้นไพ่บอกว่าคนกองนี้สิ่งสำคัญในความสัมพันธ์ที่คุณควรจะมีไม่ว่าจะเริ่มมีหรือมีแล้วเนี่ยก็คือระยะห่างที่ไม่ต้องใกล้ชิดและพยายามมากเกินไปแต่เป็นการพูดคุยหรืออยู่กันในวันที่มีค่าต่อกันมากที่สุดพอไม่ต้องใกล้ชิดกันมากขนาดนั้น The Moon กับแปดดาบเพราะว่ารู้ไหมเพราะว่าถ้าคุณใกล้ชิดกันมากเกินไปหรืออยู่ใกล้กันมากเกินไปอ่ะมันจะเห็นปัญหากันมากเกินไป แปดดาบกับไพ่ The Moon แต่ถ้าคุณเป็นคนที่อยู่ในครอบครัวกันแล้วเนี่ยคุณไม่ต้องแบบไปไหนไปกันอยู่ด้วยกันตลอดเวลาใช้ความห่างเพื่อให้คุณทั้งคู่อ่ะคิดถึงกันมันยังเติมความหวานให้กันได้เสมอๆสามเหรียญกับไพ่แปดไม้นะครับ แล้วก็อะไรที่ควรทำร่วมกันน่ะ ก็ทำร่วมกันให้มันสำเร็จให้มันเป็นเป้าหมายสำเร็จร่วมกันให้มันมีชัยชนะร่วมกันเช่น คุณอยากสมมตินะ อ่าสมมติคุณมีความสัมพันธ์ใหม่นะครับเราหรือคุณกำลังมีความสัมพันธ์ใครอยู่ลองหา destination ร่วมกันเช่นวันนี้เราจะไปเที่ยวกันเดือนนี้แล้วก็เก็บเงินร่วมกันทำงานทำทำงานหาเงินช่วยกันเก็บสร้างเป้าหมายนี้ให้ให้สิ่งนี้เกิดขึ้นอะไรแบบนี้มันจะสนุกในการมีความสัมพันธ์หาเป้าหมายร่วมกัน อืม ขออีกห้าใบครับ ดู The Empress เนาะ โอเคความสมบูรณ์ความสัมพันธ์ที่ดีนะครับมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อยๆทำค่อยๆสร้างแต่ความสมบูรณ์ในความสัมพันธ์ตรงนั้นมันต้องมาจากความสมบูรณ์ในตัวเองก่อน นะครับ คุณต้องภูมิใจในการมีเขาในการที่คุณอยู่กับเขาแล้วคุณจะภูมิใจในตัวเองก่อน เมื่อคุณอยู่กับเขาแล้วคุณภูมิใจในตัวเอง คุณจะมั่นใจสร้างอะไรบางอย่างร่วมกันกับเขา ดังนั้นความสมบูรณ์เบื้องต้นต้องอยู่ที่ตัวคุณก่อนนะเจ็ดไม้สี่ดาบ The Empress ผสมกันเนี่ย มันแปลว่าตัวของคุณต้องต้องอยู่ในจุดของความพยายามเพื่อความสุขของตัวเอง ไม่ใช่ความพยายามเพื่อความสุขในความสัมพันธ์นะครับ แต่ไม่ใช่การเอาเปรียบนะ ไม่ใช่การแบบเห็นแต่ความสุขของตัวเองแล้วคุณก็จะให้เขาเป็นสิ่งที่คุณต้องการ ไม่ใช่ แต่คุณจัดการตัวเองที่เป็นความสุขโดยไม่ต้องกระทบเขา เพราะว่าคุณเป็นพลังงานของความสุขแล้วเนี่ย เดี๋ยวคนที่เขารักคุณเขาจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมคุณน่ารักจัง ทำไมคุณดูมีความสุขจัง เขาก็จะร่วมมาเป็นความสุขหนึ่งของคุณเหมือนกันนะครับ โอเค ขออีกใบหนึ่ง The Chariot ความสัมพันธ์ของคุณนะ ถ้ามีปัญหาเกิดขึ้นและเคลียร์ปัญหาไปแล้วก็คืออย่าไปคิดถึงมันอีก อย่าเอาปัญหาเก่าๆที่เคยทะเลาะเบาะแว้งกันเอากลับมาพูดทำให้อนาคตมันไปต่อแล้วเป็นอุปสรรคและขวากหนาม อย่าสร้างอุปสรรคขวากหนามจากปัญหาในอดีตของคุณทั้งคู่นะครับหนึ่งเหรียญกับไพ่ห้าถ้วย อะไรที่มีการได้รับมามันมีอะไรบางอย่างที่เสียไปเสมอนะครับกับความสัมพันธ์ เช่นนะครับ ถ้าคุณได้รับอะไรบางอย่างมา เช่นวันนี้คุณได้รับความรักที่ดีมา สิ่งที่คุณเสียไปในอดีตก็คืออิสรภาพบางอย่างของตัวเอง หรือความคิดความรู้สึกของตัวเองที่จะเป็นตัวเองบางอย่าง ดังนั้นการที่จะเป็นคนคนหนึ่งที่อยู่กับคนคนหนึ่งได้ คุณจะไม่สามารถเป็นตัวเองได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณต้องมีบางอย่างบางอย่างที่หลุดหายไปจากตัวเอง เพื่อจะเป็นคนคนหนึ่งที่ประกอบกับเขาแล้วมันพอดีนะครับ โอเค อ่ะ มาดูไพ่ The Hermit กันนะว่าไพ่อันนี้บอกอะไรคุณนะครับ เป็นการข้อความ โอเค ไพ่บอกว่า this love scare me นะครับ สำเนียงภาษาอังกฤษเราอาจจะไม่ได้ดีมาก เราบอกก่อนนะ อืม คือความรักครั้งนี้นะครับ มันทำมันทำให้คุณกลัวนะครับ I could be your hero baby นะ แล้วก็ I want to you choose นะครับ ไพ่ขึ้นประมาณว่าความรักทุกความรักถ้าคุณกังวลมากเกินไปอ่ะ คุณจะไม่ไม่สามารถเป็นแบบ เป็นฮีโร่ เป็นคนที่ดีที่สุดในความสัมพันธ์ใดๆได้เลยนะครับ ถ้าคุณกลัวความรักความสัมพันธ์มากเกินไป ถ้าคุณยินดีที่จะรัก คุณต้องรู้ว่าความรักมีทั้งความสุขและความทุกข์นะครับ คุณเลือกได้ที่คุณจะโฟกัสในเรื่องของความความสุขหรือความทุกข์ ถ้ามีความทุกข์เข้ามาคุณใช้ระยะห่างที่เราบอกนะ เยียวยาตัวเอง ถ้าเป็นความสุขเข้ามาคุณวิ่งหามันได้ ดังนั้นถ้าคุณเลือกที่จะรัก คุณต้องเลือกที่จะเสี่ยงกับทั้งความสุขและความทุกข์นะครับ จงเป็นคนรักที่ดีที่พร้อมเสี่ยงไม่ว่าจะไม่ว่าจะเจอในรูปแบบไหน จงเป็นคนรักในรูปแบบนั้นนะครับ โอเค พลังงานประมาณนี้ครับ ชาวกองที่สองสำหรับใครนะครับที่ชอบการอ่านไพ่ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ อย่าลืมกดปุ่มขอบคุณ กดปุ่ม Super Thanks เป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะสำหรับวันนี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ชาวกองที่สามนะครับ คือคนที่เลือกไพ่หมายเลข สี่สิบเอ็ด นะครับ ไพ่ของหนุมานนะ เป็นไพ่หนุมานที่มีการมีเด็กโขนอยู่ด้านล่างด้วยนะครับ ไพ่ใบนี้นะครับ กับคำแนะนำแรกของคุณนะ ไพ่บอกว่า จงมีความศรัทธาและซื่อสัตย์ในความรัก ไพ่ใบนี้นะครับ คุณจงมีความศรัทธาในความรักและซื่อสัตย์ในความรัก ถ้าคุณอยากจะเป็นคนที่มีความรักที่ดี เพราะการได้แสดงศักยภาพการเป็นคนรักที่ซื่อสัตย์ มันคือการที่คุณตอบโจทย์สิ่งที่คุณต้องการ เข้าใจไหมครับ ไพ่ใบนี้นะ โอเค อ่ะ มา มาดูไพ่ทาโร่กันนะครับ เราใช้ไลท์เซียนะครับ วันนี้นะ โอเค ขอคำแนะนำชาวกองที่สามครับ ถ้าคุณอยากเป็นคนรักที่ดี อยากมีความรักที่ดี คนชาวกองที่สามต้องทำแบบไหนครับ เจ็ดถ้วย คุณต้องไม่มีตัวเลือก ถ้าคุณอยากจะเป็นคนรักที่ดี คุณต้องคบทีละคน คุณต้องคบทีละคน เลือกทีละคน ทำงานในความสัมพันธ์ทีละคนนะครับ เจ็ดถ้วย ไพ่ความซื่อสัตย์ออกมาเป็นเจ็ดถ้วยเลยนะ The Fool นะครับ ไม่ต้องกลัวว่าคุณนะเริ่มต้นความสัมพันธ์ไป หรือถ้าไม่มีคนนี้คุณจะไม่มีใคร คือเกิดมาคนเดียว ตายคนเดียว ท่องไว้นะครับ คนกองนี้ อย่า อย่าได้คบกับใคร หรือได้ อย่า หรืออย่าได้คบกับใคร หรืออย่ามีใครเข้ามาในชีวิตเพื่อเพียงแค่เป็นตัวเลือกของคุณ หรือเป็นช้อยช้อยหนึ่งที่คุณจะตัดไม่ได้ ตัดก็ได้ไม่ตัดก็ได้ หรือจะอยู่ต่อก็ได้ อย่าทำให้ใครเป็นช้อยในชีวิตของคุณ เพราะการที่คุณเล่นกับความรู้สึกของคนมันเป็นกรรมอย่างหนึ่งนะครับ Nine of Swords เนี่ยอย่าพยายามมากเกินไป อย่าวิ่งตามมองหา อย่า อย่าพยายาม อย่าพยายามเลือกเฟ้นจนมากจนเกินไป The Hermit เพราะสุดท้ายคุณจะไม่เหลืออะไรเลย เห็นไหม The Hermit นะครับ ดังนั้นคนกองนี้นะ ถ้าคุณมีตัวเลือกอะไรบางอย่าง หรือคุณพยายามจะให้ใครเป็นตัวเลือกในชีวิตของคุณเนี่ย อย่าเด็ดขาด โดยเฉพาะคนที่พบเจอใครในโซเชียล เจ็ดถ้วยกับสองไม้ ถ้าคุณไม่ใช่เป็นคนของความรู้สึกที่คุณรู้สึกอยากรัก อยากมีเขาจริงๆ หรืออยากให้เขาเป็นคนที่พัฒนาความสัมพันธ์หรือก้าวไปพร้อมกันจริงๆ อย่าได้ริอาจเอาใครเข้ามาในชีวิตนะครับ เพราะว่าสองถ้วยกับหนึ่งเหรียญเนี่ย ความสัมพันธ์ไม่มีการแบบคบๆกันไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน เพราะการที่คนคนหนึ่งเข้ามาคุยกับคนอีกคนหนึ่งอ่ะ มันเป็นความตั้งใจของคุณทั้งคู่แล้วที่จะมีกันและกัน หรือจะใช้เวลาส่วนเนี้ยในช่วงชีวิตในก่อนนอนห้านาที หรือในชีวิตแค่สิบนาทีก่อนกินข้าวจะพูดคุยกับคนคนนี้ มันเป็นการเลือกแล้วทั้งคู่ว่าจะใช้เวลาตรงนี้ร่วมกัน ดังนั้นถ้าเลือกว่าจะใช้เวลานี้ร่วมกันเนี่ย จงจริงใจกับคนที่เขามาเข้าหาคุณหรือคุณได้คุยกับเขา อย่าคบกันเพื่อเพียงผ่านแล้วหายไปนะครับ สิบถ้วยกับ The Fool เพราะสุดท้ายแล้วคุณจะคว้าอะไรไม่ได้เลย มันจะไม่มีคนที่เป็นสิบถ้วยกับคุณจริงๆ จะไม่มีคนที่เขามารักคุณจริงๆ เพราะคุณไม่ซื่อสัตย์ต่อคนที่เขาที่คุณเข้าหาเขาหรือเขาเข้าหาคุณนะครับ ความซื่อสัตย์ของคุณสำคัญมาก Devil กับ Nine of Swords อย่าลุ่มหลงกับความต้องการของตัวเองมากเกินไป อย่าลุ่มหลงกับความต้องการของตัวเองมากเกินไป ถ้าลุ่มหลงในความต้องการของตัวเองมาก คุณจะมีเป้าหมายในความสัมพันธ์ที่คุณจะหาจากใครไม่ได้ เพราะว่ามันมีความต้องการของตัวเองเป็นที่ตั้ง ถามว่าความรักเนี่ยมีความต้องการของตัวเองเป็นที่ตั้งดีไหมคำตอบคือไม่ดี คุณต้องมีความต้องการของตัวเองเพียงครึ่งเดียวเหมือนน้ำครึ่งแก้วที่รออีกครึ่งหนึ่งมาเติมว่าเขาต้องการอะไรเหมือนกันแล้วคุณจะเป็นน้ำที่กินแล้วอิ่มพอดีทั้งคู่นะครับ ไม่รู้เข้าใจสิ่งที่เราพูดไหมนะอืม สิบไม้กับ The Hermit เพราะความรักที่ดีเนี่ยมันจะต้องไม่เหนื่อยเขาไม่เหนื่อยเรานะครับถ้าเขาเหนื่อยกับการที่มีคุณแล้วคุณรู้สึกแล้วเขารู้สึกว่าทำไมเขาใส่ใจคุณเป็นคนเดียวล่ะทำไมคุณไม่ใส่ใจเขาเลยล่ะอันนี้เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ควรมีไม่ควรไม่ควรเริ่มต้นแต่แรกนะครับสิบไม้กับ The Hermit เนี่ยถ้าอยู่คนเดียวแล้วมันรู้สึกว่าเหงาแล้วอยากมีใครเข้ามาให้รู้สึกกระชุ่มกระชวยเฉยๆอ่ะ อย่าเลือกเริ่มต้นดึงใครเข้ามาในชีวิตกับคนกองนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นการดึงเขาเข้ามาให้รับความทุกข์ของคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัวเพราะคุณยังไม่พร้อมรักใครแบบซื่อสัตย์จริงใจนะครับดังนั้นถ้าอยากเป็นคนที่น่ารักจงรักเมื่อพร้อมคนกองนี้จงรักเมื่อพร้อม อ่ะขออีกห้าใบครับ Judgment เพราะความรักของคุณอ่ะมันมีเรื่องของผลกรรมเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับดังนั้นอย่ารักใครถ้ารู้สึกว่าตัวเอง ยังไม่พร้อมจะแบบ เป็นตัวเองจริงๆอ่ะยังไม่พร้อมจะเปิดใจจริงๆอ่ะอย่าเพิ่งรัก นะหนึ่งดาบกับไพ่ Nine of Pentacles หกถ้วยถ้าคุณยังคิดถึงพลังงานของคนเก่าๆอยู่ อย่าได้ดึงใครเข้ามาในความสัมพันธ์ใช้เวลาอีกเนี่ยอีกใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งเพื่อให้คุณสามารถลืมคนเก่าได้อย่างสนิทใจแล้วค่อยเริ่มต้นความสัมพันธ์แบบที่เป็นตัวเองมากกว่านี้นะครับดังนั้นคนกองนี้มีพลังงานของการลืมคนเก่าไม่ได้จงซื่อสัตย์ต่อใจตัวเองถ้าคุณยังลืมคนเก่าไม่ได้หรือยังตัดพลังงานเขาไม่ได้จริงๆอย่าอย่าเลือกดึงใครเข้ามาในชีวิตนะครับ นะให้คุณใช้ energy บวกๆของคุณอ่ะคุณยังสามารถดึงคนเก่าเข้ามาในชีวิตคุณได้นะครับ Devil กับหกถ้วยเนี่ย คุณสามารถใช้พลังงานของตัวตนของคุณสามารถดึงพลังงานของคนเก่าเข้ามาในชีวิตได้ถ้าคุณมี มีกฎของแรงดึงดูดที่ชัดเจนนะ อ่ะขอดูอีกหนึ่งใบ นะครับแปดถ้วยนะถ้าคุณยังทิ้งอะไรบางอย่างที่มันอยู่ในอดีตไปไม่ได้ อย่าเพิ่งเดินไปในอนาคตนะครับโอเคอ่ะมาดูไพ่ The Hermit กัน Ace of Wands นะครับการเริ่มต้นใหม่ I want to start a family with you นะครับมันมีใครบางคนอยากเริ่มต้นมีความสัมพันธ์กับคุณนะครับ นะถ้าคุณอยากเริ่มต้นมีความสัมพันธ์กับใครก็แล้วแต่ใจคุณต้องพร้อมกายคุณต้องพร้อมแล้วคุณจะต้องรู้ว่าคุณจะต้องไม่เอาคนคนใหม่ไปเปรียบเทียบกับคนเก่าของคุณนะครับ I want a fresh start with you เรามองว่ามันมีคนคนหนึ่งที่อยากเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณจริงๆนะเนี่ยไพ่ไพ่หนึ่งหนึ่งแล้วสิบถ้วยขึ้นอ่ะมันมีคนที่อยากเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณจริงๆแล้วคุณก็อยากเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่จริงๆแต่ถ้าคุณอยากเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่จริงๆไม่ว่าความสัมพันธ์ไหนก็แล้วแต่อย่าเอาเขาไปเปรียบเทียบกับคนเก่าของคุณอย่าเอาบทเรียนในชีวิตในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ไม่ดีของคุณมาเปรียบเทียบกับคนใหม่เพราะคนใหม่ไม่เหมือนคนเก่านะครับและถ้าเกิดคุณยังลืมคนเก่าไม่ได้นะครับคุณใช้กฎแรงดึงดูดดึงดูดคนใหม่คนเก่าของคุณกลับมาได้ เราไม่รู้ทำไมพูดแบบนี้ขออีกสองใบว่าจริงไหมสิ่งที่เราพูดคุณสามารถใช้พลังงานของคุณดึงดูดคนเก่าของคุณกลับมาได้จริงไหมครับคนกองนี้ เป็นกองที่เราเปิดให้นะ สองดาบ เห็นไหมสองดาบกับหนึ่งถ้วยหนึ่งถ้วยหนึ่งไม้แล้วก็มีไพ่หนึ่งขึ้นเยอะคุณสามารถดึงดูดความรักเก่าของคุณกลับมาได้นะครับแต่ไพ่บอกว่าทางให้ดีที่สุดอะอย่านึกถึงคนเก่าเริ่มต้นใหม่ไปเลยนะครับเนี่ยนะเพราะว่าไพ่การเริ่มต้นรักใหม่มันขึ้นนะครับโอเคพลังงานประมาณนี้ครับสำหรับใครที่ชอบการอ่านไพ่ของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับอย่าลืมกดปุ่มขอบคุณกดปุ่ม Super Thanks เป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ